คลิปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป ผู้ที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ โปรดใช้วิจารณญาณในการดูและฟังนะคะ
โอเคค่ะ ก็สวัสดีกันด้วยนะคะ ตอนนี้เราอยู่ในหน้าเกม Battleground Royale นะคะ เป็นเกมจากค่าย PG จ้า ก็วันนี้นะคะ เราจะมาแนะนำเกมนี้เนาะ เพราะว่าช่วงเวลาแตกของมันเนี่ย ก็จะเป็นเวลานี้เลยนะคะ ทุกคนคะ เราไปเริ่มดูกันเลยนะคะ ก็วันนี้พกทุนมาที่ 100 บาทเท่านั้นนะคะ เราไปดูในส่วนของตัวเกมกันดีกว่าเนาะ เผื่อใครที่ยังเล่นไม่เป็นนะ ก็จะมีสัญลักษณ์ scatter แบบนี้เลยนะคะ มีสัญลักษณ์ตัว Y เนาะ รู้สึกว่าเกมนี้เนี่ยพอเข้า free game แล้วจะมีตัวล็อก Y ด้วยนะ แบบตัว Y ล็อกอะไรประมาณนี้ทุกคน ก็จะมีสัญลักษณ์ต่างๆนะคะ แล้วก็ดูไปพร้อมๆกันเลยเนาะ บางคนอาจจะยังไม่เคยเล่นนะ ก็มีตัวคูณด้วยนะคะ ในส่วนของตัวเกมนี้เนี่ยก็ feature คือโหดมากนะ ตัว feature ของฟรีเกมฟรีเนี่ยก็จะต้องได้ 3 ตัวนะคะ ถึงจะเข้าหมุนฟรีเนาะ แล้วก็ใน free game จะมีการคูณไปเรื่อยๆตามรอบ combo เนาะ เกมนี้เนี่ยสามารถซื้อ free spin ได้ด้วยนะคะ ก็รายการชนะเนี่ยก็มีกว่า 720 วิธีเลยนะ เราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะว่าในเกมเนี่ยจะแตกจริงปังจริงไหมนะคะ โอเคค่ะ ไปเริ่มกันเลยนะ ขอปรับ bet เลยแล้วกันนะ จังหวะนี้ขอเล่น bet 10 บาทแล้วกันเนาะ โอเคจ้ะ พกมา 100 เท่านั้นนะ จะรอดหรือจะร่วงไปดูกันเลยค่ะ ทุกคน free game มาไหมมาไหมมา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  เฮ้ย มาดิ ตัวเดียวเอง ตัวเดียวเท่านั้นนะ ได้เข้า free game เลยนะ สวย free game มา 4 ตัวแบบนี้นะ โอ้โห 10 รอบไปลุ้นกันเลยค่ะ bet 10 บาทเนาะ bet 10 บาทก็ไม่ธรรมดานะ วายล็อกแบบนี้เลยนะคะ ก็ถ้าเป็นรูปปืนแบบนี้ก็ถ้ามีปืนลงมาก็จะเป็นวายหมดเลยนะ ก็คือล็อกรูปไหนไว้ก็จะตามรูปสัญลักษณ์นั้นเลยนะทุกคนค่ะ มันดีมากนะ feature นี้โหดมาก เอาสิ วายล็อกยังไงเอ่ย ยังได้มาแบบ นิดหน่อยนิดหน่อยนะ มา 5หมุนจ่ายยังไงเอ่ย สักดอกสักดอกไหม 4หมุนแล้วนะ ใจไม่ดีเลย มาหน่อยมาหน่อย เอาละ เอาเรื่องอยู่ ยังไงยังไงต่อ วายลงมาแบบนี้แล้ว 3หมุนมาลุ้นกันค่ะทุกคนค่ะ สวย5วายมาแบบนี้สวยงาม500สวยโอ้โหอ่ะ คูณ12เอา โอ้โหรางวัลก้อนโตมาแล้วจ้า ให้มันได้แบบนี้สิ เฮ้ยจ่ายรอบหลังนะนึกว่าจะไม่จ่ายซะแล้วนึกว่าจะเกลือนะทุกคนสุดท้ายก็โอเคยังรอดอยู่นะ ดอกนี้ช่วยชีวิตเราไว้นะคะโอ้โหรางวัลซุปเปอร์นะ มาเลย 1,024 บาทนะคะดอกนี้นะ สวยงามจ้ะตามท้องเรื่องนะเหลืออีก2หมุนยังไงเอ่ย จัดมาจัดมาหน่อย จัดมาหน่อย มา ลง สวย ดอกนี้สวย โอเค เหลืออีกรอบสุดท้ายนะคะ1หมุนนะ ดอกนี้ได้มาถึง357 บาทเลยจ้า เราไปกันต่อเลยนะเหลืออีกรอบสุดท้ายนะคูณ16ว่ายังไง ยังได้อยู่โอเค โอ้โหหมดแล้วนะ โอเคไปรวมรางวัลกันเลยนะคะได้มาเยอะอยู่นะเบ็ด10 บาทนะคะ ได้มาถึง 1,632 บาทเลยนะทุกคน เราไปกันต่อเลยนะไปต่อยอดกันต่อเลยจ้ะ ยังเบาๆนะขอเพิ่มเบ็ดไปเลยแล้วกันนะ เบ็ด50นะทุกคนไปดูกันจ้ะ ขอฟรีเกมสักรอบนะเบ็ด50นะ ไปกันต่อเลยนะ โอ้โหคอมโบมาเอา ตรงกลางตรงกลางผู้ชายสวยดอกนี้สวยไปต่อ โอ้โหแตกนอกเหรอดอกนี้โอ้โหแตกนอกไปแล้วนะดอกนี้นะ ได้มา1,000 กว่าเลยนะ ไม่ธรรมดาจริงๆนะวันนี้นะยอมให้เขาเลยนะ ถือว่าคอมโบข้างนอกมาดีนะได้มาถึง 1,482 บาทนะ รอบนี้นะขอในฟรีเกมแบบนี้นะ ขอแบบในฟรีเกมให้เป็นแบบนี้นะ สักทีเหอะสักที มาเบ็ด100ไปกันจ้ะ ฟรีเกมสักรอบมา เฮ้ยวายล็อกมาทุกคนวายล็อกสวย จะแตกนอกอีกรอบไหมเต็มหน้ากระดานสวย เอาเรื่องแล้วเว้ยสอง 2,000 2,000มา เอายังไปได้ต่อ นี่ไม่ได้เข้าฟรีเกมนะทุกคน โอ้โหแตกนอกสวยเอาอีก เอาแล้วคูณ9แล้ว โอ้โหคูณ10ว่ายังไง สุดครับผมทำไมแตกนอกมันไหลดีจังวะทุกคน โอ้โหในฟรีเกมนี่หลอมแหลมมากเลยอ่ะ ขอในฟรีเกมแบบนี้ได้ไหมอ่ะ สวยนะดอกนี้โอ้โหสุดยอดมากได้เยอะกว่าในฟรีเกมรอบเมื่อกี้อีกนะ จัดไปนะดอกนี้ได้มาสวยงามมากทุกคน super mega ไปเลยสิคะได้มา 8,525 บาทจ้า ได้มาถึง 8,000 กว่าเลยนะเราขอปรับ bet เลยแล้วกันนะคะจังหวะนี้นะกำลังเดือดเลยจ้ะแม่ bet 200ไปเลยฟรีเข้าไหมลูกมาสิครับ3ตัวแล้วเอ้ย เอาสิเอาสิ3ตัวแบบนี้เข้าฟรีไปเลย8หมุนนะจ๊ะไปลุ้นกันจ้าว่าจะรอดไหมนะ เอาสิ bet 200เลยนะ มา ยังไงยังไงต่อไหมโอ้โหเสียดายนะ คอมโบไม่ค่อยต่อเนื่องเลยนะตอนนี้นะ ทำไมไม่เหมือนข้างนอกละจ้าเพื่อน เอาหน่อยเอาหน่อยเงียบไปแล้วมา สวย ยังไง สวยงามสวยงาม โอ้โหได้มานิดหน่อยนะ ไปกันต่อนะ3หมุนว่ายังไงสวย มาต่อเนื่องโอ้โหไม่ค่อยคอมโบเลยอะ3หมุนว่ายังไง ขอแก้มือ3หมุนนี้ว่ายังไง วายมาสวย สวยดอกนี้วาย3ตัวหน้า คูณ10โอ้โหไปกันต่อ วายมาแบบนี้สวย โอเค รางวัลก็โตขึ้นแล้วจ้า โอ้โหนึกว่าจะไม่รอดแล้วนะเบ็ด200ยังดีที่ยังจ่ายมาหน่อยได้มา 9,670 จ้าดอกนี้นะ เหลืออีก2หมุนค่ะทุกคนค่ะไปลุ้นกันเลยนะ ยังไงล่ะ สวยดอกนี้ได้มา 7,600 เอาเรื่อง เอาเรื่องนะจ๊ะเอาเรื่องนะดอกนี้นะ ยังไงต่อเลยอีก1หมุนนะ ไปลุ้นกับอีก1หมุนสุดท้ายนะสุดท้ายจะจบแบบสวยๆไหมเนี่ย ได้มา 7,680 จ้าดอกนี้นะ ดอกสุดท้ายไปลุ้นกันค่ะว่าจะเก็บได้เท่าไหร่นะ คูณ13ว่ายังไง เฮ้ย โอ้โห เสียดายนะทุกคน โอเคจ้ะได้มาเยอะมากแล้วนะคะ 22,530 บาทจ้า ฟรีเกมรอบนี้นะ โอ้โหทำกำไรได้เยอะมากนะคะ เราพามาแค่ 100 บาทเท่านั้นนะทุนของเรานะคะ ตอนนี้เนี่ยมีเงินสะสมมาแล้วนะคะ 30,000 กว่าเลยทีเดียวนะ โอเคค่ะ ก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ทุกคนอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปด้วยนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ